ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมรายการของเรานะครับ วันนี้เปิดรายการขึ้นมาก็มีคำถามนะครับว่า ชนชาติใดที่ชอบกินเต้าหู้มากที่สุด
จ
จีน
ลองนึกในใจนี่จีนนี่จีนแล้วญี่ปุ่นอ่ะ
จีน จีน ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเยอะ
ไม่ไม่คุณนึกถึงญี่ปุ่นกับจีนกันอ่ะนึกอ่ะสมมติคุณพูดจีนแล้วญี่ปุ่นผมถามญี่ปุ่น
โตฟู
หนูว่าถ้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 าในความคิดหนูนะ จีน แต่หนูไม่รู้ว่าข้อมูลจริงคือ
อ่ะโอเคนะแล้วของของคุณ
ถ้าในความคิดเราคือญี่ปุ่นละ
อาหารจีนอ่ะคุณกินเจอเต้าหู้ทุกมื้อป่ะ
ไม่
อ้าว แต่อาหารญี่ปุ่นที่คุณกินน่ะ
เออ
น้ำซุปก็มีเต้าหู้
ไม่คุณเจอเต้าหู้ทุกมื้อป่ะ
ทุกมื้อ ทุกมื้อ
ทุกมื้อ
ไคเซกิก็จะมีเต้าหู้อยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ
อะไรก็ต้องมีเต้าหู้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 
เพราะเขามีน้ำแร่หรือใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพอพูดอย่างนี้เสร็จก็ต้องเอ้ยคิดแต่ว่าแล้วบางคนถามแล้วเกาหลีล่ะท่านลองนึกสิว่าเวลาท่านไปที่ไหนก็ตามเนี่ยอย่างจีนเนี่ยท่านจะเจอทุกมื้อไม่ใช่แต่ญี่ปุ่นเจอเต้าหู้ทุกมื้อแต่เต้าหู้มาจากไหนมาจากจีน
เออ อ่า
นะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องราวกันแต่เกิดเรากินเต้าหู้แล้วเราชอบมากๆแล้วเรากินแล้วกินไม่หมดทำไง
อืม
มีวิธีเก็บยังไงวันนี้พูดถึงเรื่องของวิธีเก็บเต้าหู้
เต้าหู้สดนะครับทั้งชนิดอ่อนและชนิดแข็งเนี่ยเมื่อคุณซื้อแบบแพ็คมาแล้วเนี่ยนะครับเปิดใช้แล้วมันไม่หมดนะครับหรือว่าซื้อมาแล้วยังยัง ยังไม่ได้ใช้และจำเป็นจะต้องเก็บอะครับถ้าเก็บไม่ถูกวิธีนะครับอาจจะทำให้เต้าหู้ที่คุณซื้อมาเนี่ยเสียเร็วขึ้นครับวันนี้ครัวคุณต๋อยมีวิธีการเก็บง่ายๆมาช่วยยืดอายุเต้าหู้ครับเราเริ่มจากเต้าหู้แข็งก่อนแบบนี้แบบนี้นี่คือเต้าหู้แข็งนะครับเต้าหู้แข็งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะครับใช้วิธีเก็บเต้าหู้วิธีนี้เหมือนกันเลยนะครับในขั้นตอนการผลิตเนี่ยกว่าจะมาเป็นเต้าหู้แข็งนะครับมันก็คือจะมีการกดทับเพื่อรีดเอาน้ำในเนื้อออกไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเก็บจึงเน้นไปที่การทำให้เต้าหู้แข็งเนี่ยมันแห้งครับขั้นตอนแรกนะครับแบบที่พี่โก้กำลังทำก็คือ
ครับ เอา
เราจะต้องเอากระดาษทิชชู่นะครับมาซับกระดาษทิชชู่ที่ใช้สำหรับทำครัวนะครับมาซับเอาความชื้นที่มีในเต้าหู้เนี่ยออกก่อนเมื่อซับเรียบร้อยซับก้อนเต้าหู้ให้แห้งที่สุดเลยนะครับจากนั้นใช้กระดาษทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งนะครับเป็นแผ่นใหม่เนี่ยมาห่อเต้าหู้นะครับแล้วนำเต้าหู้แข็งที่ห่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ถุงพลาสติกนะครับหรือจะเป็นถุงพลาสติกแบบซิปล็อกก็ได้หรือถุงพลาสติกแล้วปิดปากถุงให้เรียบร้อยแล้วนำไปเก็บในตู้เย็นนะครับคุณต้องไล่อากาศออกให้หมดนะครับพี่โก้ไล่ใช่ครับแล้วพี่โก้ไล่อากาศให้หน่อย
จากซิปล็อก
ไป
ไป
ไป อยู่ไหน
ไปไป
ไป
พอไล่อากาศเรียบร้อยเก็บเรียบร้อย เอาเต้าหู้ที่ทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยชนิดแข็งแบบนี้นะครับสามารถยืดอายุให้เต้าหู้เนี่ยเก็บได้นานขึ้นเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
เป็นอาทิตย์
หากคุณจำเป็นจะต้องเก็บเต้าหู้ไว้นานกว่านั้นนะฮะเมื่อครบอาทิตย์แล้วเนี่ยให้นำเต้าหู้ออกมาแล้วเปลี่ยนกระดาษแผ่นใหม่อีกหนึ่งครั้งอันนี้เอาไปแช่ในช่องแช่เย็นธรรมดานะครับโอเค
นี่กระดาษอันนี้มันมีหน้าที่อย่างเดียวครับมันคอยคอยซับน้ำ
นี่ฮะ
มันจะเอาน้ำออกไป
ยังไม่
ถ้าเกิดอากาศมันมีต้องทำไง
ไป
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 ไล่ต้องไล่
<laughs> ต้องไล่อากาศต้อง
ต้องไล่อากาศ
ไปไป
ไล่อากาศ
อย่าดื้อ
อย่านะไอ้นะ
นั่นแหละครับเป็นการไล่อากาศ
ต่อไปเป็นวิธีการเก็บเต้าหู้ชนิดอ่อนเวลาเวลาเราซื้อมาในแพ็ควางขายจะเป็นแบบนี้
อืม
จะเป็นแบบนี้นะครับเต้าหู้อ่อนเนี่ยเขาจะแช่อยู่ในน้ำเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นการเก็บเต้าหู้ชนิดนี้ให้นานขึ้นก็ต้องรักษาความชื้นจำลองสภาพแวดล้อมของเต้าหู้เอาไว้ให้เหมือนในแพ็คเช่นเดิมเลยครับวิธีการเก็บ
มันต่างกันขนาดไหนนะฮะไอ้เต้าหู้แข็งเนี่ย ต้องแห้งที่สุด
อ่า
ใช่
แต่พอเป็นเต้าหู้อ่อนต้อง
ต้องเปียก
ต้องชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาเลยครับน้ำต้องท่วมตลอดนะครับ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
วิธีเก็บนะครับเรานำกล่องที่เป็นแก้วหรือว่าเป็นพลาสติกก็ได้ที่มีฝาปิดสนิทนะครับย้ำว่ามีฝาปิดสนิทนะครับ
แล้วถ้ามันมันเพิ่งรู้จักกันล่ะถ้ามันเพิ่งรู้จักกันแบบไม่สนิท
ล้างทำความสะอาดที่เรียบร้อย
ต้องให้มันอยู่สักพักหนึ่งให้มันคบกันสักพักแล้วมันจะสนิทกัน
อ่า โอเคโอเคโอเค
จากนั้นครับใส่เต้าหู้ที่ใช้ไม่หมดเนี่ยลงไปนะครับแล้วเราก็ทำการผสมน้ำกับเกลือเล็กน้อย
นี่ นี่ครับ
นะครับประมาณหนึ่งหยิบมือนะครับคนให้เกลือละลายจนหมด
แต่นี้สมมติเรากินเต้าหู้อ่อนเงี้ยสมมติเรากินไปได้ครึ่งหนึ่งสมมติว่าเหลือ
อ่าหนูอาหาร อ่า
ไม่ต้องครึ่งเดถ้าจะให้มันจะได้จะได้ใส่ได้ไง
เดี๋ยวมันใส่กล่องไม่ได้
อ่า
แบบขอโทษเดียวนะครับท่านผู้ชมขอโทษนิดนึงนะครับ
เออ โอ้โหมันต้องโดน
อุ้ยยุงมาเหรอยุงกัดเหรอ
ยุงกัดแล้วมึนไหมเล่า
ไม่
อืมเนี่ยสมมติว่าเหลือแค่นี้
เพราะฉะนั้น เหลือแค่นี้คุณเอาเต้าชู่เอาเต้าหู้ใส่ในกล่อง
เอาไปทำไง
ชู
เต้าชู่
แล้วก็เอาน้ำที่ผสมกับน้ำเกลือเทเข้าไปท่วมเต้าหู้เลยนะครับทำไมอาขอพรเรื่องอะไรครับผม
ขอให้พวกเซอร์สองคนจงตายจากไป เออ
เสร็จปุ๊บเรียบร้อยคุณปิดฝาแบบรู้จักกันมานานเลย
เนี่ยฮะ สนิท
ปิดให้สนิทเลยนะครับ
ปิดสนิทครับปิดสนิท
จากนั้นไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ
ธรรมดา ที่พูดมาทั้งสองอย่างธรรมดาทั้งนั้น
ธรรมดาทั้งคู่
นะครับ
วิธีเก็บเต้าหู้ชนิดอ่อนแบบนี้นะครับจะสามารถยืดอายุของเต้าหู้เนี่ยออกไปได้นานเป็นสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับโดยคุณจะต้องเปลี่ยนน้ำของเต้าหู้อ่อนเนี่ยทุกๆสามวันเลยครับ
ทุกๆสามวัน
แต่อันนี้อันนี้พี่เล็กเก็บมาแปดปีแล้ว
เป็น ไม่ได้ไม่ได้เดือนหนึ่ง
อ่า
ไม่ได้ อาทิตย์หนึ่งได้ต้องมาเปลี่ยนกระดาษ
อาทิตย์หนึ่ง นี่ฮะ
แต่แบบนี้ถ้าเป็นน้ำต้องเปลี่ยนทุกสามวันและเหลือเต้าหู้อยู่แค่นี้
อ่า สามวันครับ
อ่า
และต้องมาเปลี่ยนน้ำทุกๆสามวันแนะนำว่า กินให้หมด
กินเถอะ อีกสองครั้งก็หมดแล้ว
แต่ว่าอันนี้อันนี้พูดจริงบางคนเขาเหลือก็เขาเสียดายมันอร่อยเลยบางทีเต้าหู้แพงๆมันมีนะฮะถ้าแบบแข็งนี่ใช้กระดาษนะฮะแต่ถ้าแบบนิ่มใช้น้ำเกลือ
อ่า โห ใช้กระดาษทิชชู่ ก็แช่ในน้ำเกลือ
เพราะฉะนั้นลองทำดูนะครับแต่แนะนำว่าคุณโก้เขาแนะนำดีเขามากระซิบผมก่อนเริ่มรายการเขาบอกอ่าแล้วซื้อมาทำไมกินไม่หมด
ครับ ยังไงนะ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชมซื้อแต่พอกิน กินแค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นจะมาซื้อทำไมเยอะแยะแล้วมาซื้อมาก็กินไม่หมด
นี่นี่นี่
แล้วคิดดูดิว่าเงินเงินทองมันหาง่ายไหมล่ะทุกวันนี้
นี่นี่ กินแต่พอซื้อสิ เงินทองมันหายากก็กินแต่พอ
เออกินแต่พอ
อ่
ซื้อ
ซื้อ
า ไม่ต้องแอคครับไม่ต้องแอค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 
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงไก่บ้านวุ้นเส้นครับ
น้ำเนี่ยเอาราดข้าวคุณผู้ชมแล้วซดแบบ
เนาะ
นัว
กินแล้วมีความสุขอ่ะกินแล้วมันสบายใจมากเลย
น้ำในเนี้ยมันเข้าไปในเนื้อไก่หมดเลย
อาจจะไม่เหนียวมาก
ไก่เด็กอืม
กำลังดี
ไม่ใช่ไก่แก่แม่ปลาช่อนไก่กำลังดีนะครับ ครัวคุณต๋อย